น้ำเปล่ามันใสไร้รสชาติ บาดคอไม่ลงอากาศที่หายใจมันโล่งไป ไม่ชวนหลงใหล ความสงบเงียบเชียบมันวังเวง กลัวจะเหงาตาย ชีวิตที่เรียบง่ายมันจืดชืดเหมือนคนไม่มีราคา ต้องเติม ต้องเติม ต้องแถม ต้องใส่ผงชูรสแห่งชีวิตสาดลงไป ให้สาแก่ใจ หวานเจี๊ยบจนเลือดข้นตะโกนว่าชอบ เค็มปี๋จนไตวายบอกว่าใช่ เผ็ดร้อนจนลิ้นพองร้องสะใจ สัญญาณเตือนภัยดังลั่นทุ่งว่าเกินพอดี แต่เรากลับบอกว่านี่คือรสชาติที่เศร้าหา สัญญาณเตือนว่าอันตรายเราแปลว่าอร่อย สัญญาณเตือนว่าวุ่นวายเราแปลว่าสนุก หาเรื่องใส่ตัวปรุงแต่งให้มั่วยิ่งกว่าคลุก จากสุขสงบกลายเป็นนรกบนปลายลิ้น
ลิ้นมันหลอก ตาเราหลอน ที่จริงความพิเศษที่สุดคือวันที่ไม่ต้องปรุง จืดแต่จริง
หวานเจี๊ยบจนเลือดข้นตะโกนว่าชอบ เค็มปี๋จนไตวายบอกว่าใช่ เผ็ดร้อนจนลิ้นพองร้องสะใจ เห็นสัญญาณเตือนภัยเป็นเครื่องปรุงรสโซชา รสชาติของอากาศ อร่อยที่สุดแล้ว